ป๊าด พี่น้องเบิ่งนะครับ คนเยอะมากครับ นี่ครับ โอ้โห วันนี้ชาวต่างชาติเยอะจริงๆ ครับพี่น้อง เต็มครับ ป๊าด ฮอดพู้นครับ นี่ครับ โอ้โห วันนี้เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ อื้อหือ นี่ครับ โอ้โห เดินเต็มเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ย่างเต็มครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ นี่ครับ ด้านนี้เยอะจริงๆ เยอะแบบมืดฟ้ามัวดินพี่น้องเอ้ย ฮอดพู้นครับ อื้อหือ ครับพี่น้อง ชาวต่างชาติล้วนๆ ครับ นี่ครับ ลงเครื่องมาแล้วก็มาเที่ยวเลยเนาะ <laughs> โอ้โห พี่น้องนี่ครับ เป็นหนุ่มฝรั่งครับ ว้าว นี่ครับ นี่คือ BTS หมอชิตครับพี่น้อง BTS หมอชิตครับ ด้านขวามือก็คือสวนจตุจักรนะครับ งามเด้พี่น้อง ร่มรื่นมากครับ บางคนก็มาออกกำลังกายเนาะ บางคนก็มานั่งพักผ่อนครับ ด้านนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ครับ ด้านนี้เป็นทางลงเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาเที่ยวตลาดนัดสวนจตุจักรเด้อ มาเบิ่งว่ามื้อนี้จะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายบ่นะครับ วันนี้ก็ขอพามาอัปเดตเด้อ ว่าสิเป็นแนวเลอนะครับ อันนี้ก็เป็นแดนเตอร์ครับ เป็นแดนเตอร์ หรือว่าด้านใต้ หรือว่าด้านล่างครับพี่น้อง นี่ครับ BTS หมอชิตครับ ออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรนะวันนี้ ด้านนี้เป็นทางออก โอ้โห นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ครับ มาแล้วเพิ่นก็มาซื้อตั๋วครับ ด้านนี้เป็นหม่องซื้อตั๋วเนาะ ด้านนี้เป็นหม่องซื้อตั๋ว BTS หมอชิตครับ ด้านนี้เป็นทางย่างไปครับพี่น้อง นี่ครับ ว้าว นี่ครับ บางคนก็มารอรถเมล์เนาะ นี่ครับ เต็มครับ ด้านพู้นไปห้าแยกลาดพร้าวครับ ไปห้าแยกลาดพร้าว ด้านนี้เป็นทางลงครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวเด้อครับ คลิปนี้ก็จะขอถ่ายทำตั้งแต่ BTS ไปนะครับ เป็นทางลงเนาะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกา 45 นาทีครับ ลงมาแล้วครับ นี่เป็นด้านเตอร์ครับ เป็นด้านล่างเนาะ BTS หมอชิตครับ ลงมาแล้วด้านขวามือก็เป็น MRT ครับ เป็น MRT สวนจตุจักรครับ ด้านขวามือครับ MRT มาทางนี้ครับพี่น้อง ย่างตรงไปครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นชาวต่างชาติเนาะนี่ครับ เพิ่นก็ไปเที่ยวครับ ไปหาซื้อของเนาะ นี่ครับพี่น้อง ย่างเต็มครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห นี่ครับ วันนี้ชาวต่างชาติก็เยอะเนาะ นี่ครับพี่น้อง เต็มนะครับ ช่วงเวลา 4-5 โมงแลงนี้ชาวต่างชาติเพิ่นชอบมาย่างเด้อ เพิ่นชอบมาย่างซื้อของครับ แต่ถ้าค่ำกว่านี้ก็จะเป็นคนไทยเนาะ คนไทยก็จะชอบมาช่วง 6 โมงเย็นนะครับ โอ้โห ครับ จาก BTS ย่างมาก็ไม่เกิน 200 เมตรครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ง่ายเนาะ ก็เลยทำให้ชาวต่างชาติเพิ่นชอบมาครับ นี่ครับ ด้านหน้าของบ่าวนัทนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห นี่พี่น้อง วันนี้ชาวต่างชาติก็มาเยอะเนาะนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ แต่ยอดนักท่องเที่ยว ณ วันนี้บ่าวนัทคิดว่าถึง 8 ล้านคนแล้วนะครับ มาตรงนี้มีเสียงเพลงนะครับ ตรงนี้ โอ้ยเนาะพี่น้องเพลงดังมากครับ เสียงเพลงดังมากเมื่อกี้ครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าครับ เป็นประตู 18 นะครับ จตุจักร Weekend Market ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นทางเข้าครับ ประตู 18 นะครับ เปลี่ยนป้ายใหม่แล้วครับ ป้ายสวยงามมากพี่น้องครับ เป็นประตู 18 ครับ มาถึงเลยเด้อครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นร้านค้าเป็นพวกขายเสื้อผ้าพี่น้องเป็นขายเกิบครับขายหรือว่าขายครับ เป็นเสื้อผ้าครับนี่ครับ โอ้โห บ่าวนัดมาคราวก่อนเนาะ ก็มาซื้อเสื้อผ้าครับ2 ตัว 300 บาทครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ดีครับ มารอบนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติเนาะพี่น้องนี่ครับ เต็มครับนี่ครับโอ้โห ด้านนี้ก็เยอะจริงๆครับ ว้าวพี่น้องนี่ครับ โอ้โหแต่ด้านนี้ถ่ายย้อนแสงครับก็ขอมาทางด้านนี้เนาะ เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้อง แต่เพลงเสียงดังมากครับพี่น้อง เพลงดังจริงๆนะครับ โอ้โห วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับ ด้านหน้าของบทอันนี้คือชาวต่างชาตินะครับ มาหาซื้อเสื้อผ้าครับครับ ร้านขายเสื้อร้านขายกระเป๋าครับร้านนี้ร้านขายกระเป๋าครับร้านนี้ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ เป็นชาวต่างชาติมาถ่ายคลิปเนาะ ใช้กล้องอย่างดีนะครับ กล้องอย่างแพงเลยครับ <laughs> โอ้โห นี่พี่น้อง ด้านนี้ก็คือชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ เต็มครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาติเบื้องหน้าตาคล้ายชาวจีนคล้ายชาวเกาหลีเนาะ มาหาซื้อเกิบมาหาซื้อน้ำมะพร้าวครับ ร้านนี้เป็นร้านขายน้ำมะพร้าวครับ ร้านขายน้ำมะพร้าว ร้านขายกระเป๋าครับพี่น้องนี่ครับ ราคา100 บาทครับ โอ้โหนี่ครับ คนเยอะจริงๆครับเต็มครับ ขายถุงเท้า8 ชิ้น 100ครับ ขายกระเป๋าแฮนด์เมด โอ้โห ป๊าด มาด้านนี้มาแจนี้เต็มไปด้วยชาวต่างชาติพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับ รอบนี้ครับ ถ้า FC อยากมาชมชาวต่างชาติให้มารอบนี้นะครับ มารอบ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ รอบนี้ก็จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ นี่ครับ แบบนี้ 8 ล้านคนถึงแน่นอนพี่น้อง 8 ล้านคนถึงแน่นอนครับ แต่ยอดณวันที่ 10 มีนาคมเนาะ ทางการไทยเปิดเผยก็ 7.4 ล้านคนครับ แต่บอนัสคิดว่าวันนี้ถึง 8 ล้านคนแน่นอน ขอฟันธงครับ โอ้โห ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ มาซื้อไอศครีมครับนี่ครับ แค่เข้ามาหยางสมภาพบรรยากาศนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มาเบิ่งชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เรื่องการท่องเที่ยวนี้ เมืองไทยคือเบอร์หนึ่งนะครับ ของเอเชียนะครับ ในอาเซียนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรื่องการท่องเที่ยว เมืองไทยคือเบอร์หนึ่งครับ ด้านนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ครับ <laughs> มาถ่ายคลิปครับ โอ้โหนี่ครับ ซื้อน้ำแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปเนาะ หนุ่มสาวชาวต่างชาติพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับ บ่าวนัดชอบมาเด้อมองนี้พี่น้อง ชอบมาส้มภาพบรรยากาศเนาะ จะมาสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ถือว่าเป็นการมาอัปเดตเนาะ นี่ครับพี่น้อง แค่เฮาไม่เห็นชาวต่างชาติเฮาก็มีความสุขพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ ทุกคนมาเมืองไทยก็มีแต่ความสุขนะครับ เสื้อราคา80 บาทถูกจริงๆครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติ นี่ครับพี่น้อง คนเยอะแยะนะครับแต่ไม่มีขยะนะครับพี่น้อง สังเกตไหมครับ ขยะบนพื้นนี้ไม่มีเลยนะครับ สะอาดมากครับ ร้านขายของฝากร้านขายขนมแมงโก้ครับนี่ครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายหมวกครับ หมวกก็ราคา100 บาทไม่แพงเนาะนี่ครับ100 บาท เสื้อก็100 บาทเป็นทรงสางเสื้อสางครับ แต่ถ้าของไทยจะทนนะครับพี่น้อง แต่ถ้า FC จะซื้อทรงสางเสื้อสางก็ขอให้ซื้อของไทยนะครับ ของ Made in Thailand นะครับ ถ้าไชน่าก็จะขาดง่ายนะครับขาดเป้าครับ นี่ครับ หนุ่มสาวชาวต่างชาติครับพี่น้อง Hello <laughs> ชาวต่างชาติเล่นกล้องครับ บ่าวนัทชอบถ่ายคลิปชาวต่างชาตินะครับเพราะว่าชาวต่างชาติเป็นคนอารมณ์ดีนะครับชอบเล่นกล้องครับว้าว ร้านนี้เป็นร้านขายเกิบครับพี่น้องนี่ครับ ร้านนี้ขายดีมากนะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ร้านขายเกิบมือสองครับราคา150 บาทครับ แต่เพลงดังมากครับ <laughs> เพลงดังมากครับ เข้ามาแจกนี้แดดแน่น้อยเลยพี่น้อง มาแจกนี้แดดร้อนนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับเป็นชาวต่างชาติครับ ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติหล่อเอ้ว้าวนี่ครับ <laughs> ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มนะพี่น้อง ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มนะครับ โอ้โห ตอนนี้ถ่ายย้อนแสงนะครับ ตอนนี้ถ่ายคลิปย้อนแสง จะเห็นไหมเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ร้านขายโมกครับ โอ้โหนี่ครับ ร้านขายเคสโทรศัพท์ ซื้อ3แถม1ครับนี่ครับร้านขายกระเป๋าครับพี่น้องด้านนี้ครับ โอ้โหนี่ครับร้านขายของฝากครับ น่ามาเที่ยวจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ หนุ่มสาวชาวต่างชาติมาซื้อน้ำเนาะ ด้านซ้ายมือเป็น MRT นะครับ เป็น MRT กำแพงเพชรครับนะครับพี่น้อง สาวชาวต่างชาติครับ โอ้ยเนาะหลายเด้ครับ Welcome to Thailand เด้อ <laughs> งามเด้ครับพี่น้อง นี่ครับ เข้ามาแจนี้ร่มรื่นมากครับเขายังชั่วครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ตรงหน้าบ่าวนัดนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้องอย่างเต็มครับ แต่ก็คงที่มีคนไทยอะเนาะ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะใส่แมส ส่วนใหญ่นะครับ คนไทยก็จะใส่แมสกันนะครับ โอ้โห พี่น้องนี่ครับ ด้านนี้เต็มครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ลากกระเป๋ามาแล้วครับ มาซื้อของเมืองไทยครับ
ก็ยังเดิน
นี่ครับพี่น้อง ที่เดินนี้หน้าตาเนี่ยไม่ใช่คนไทยเลยครับ นอกจากคนขายของนะครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็ร้านขายเสื้อครับ ร้านนี้เสื้อสวยงามมากครับ ราคาก็ไม่แพง 150 บาทครับ ลิซ่าครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นหนุ่มสาวชาวฝรั่งครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับ เข้ามาแจนี่ก็เต็มครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ มาแจนี้จะเป็นสตรีทฟู้ดครับ แจนี้เป็นแจที่ชาวต่างชาติไม่ชอบมากครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาติครับ โอ้โห ด้านนี้ล้นหลามครับพี่น้องนี่ครับป๊าดนี่ครับ เยอะจริงๆครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ครับ ยางเต็มครับพี่น้องนะครับ หนุ่มสาวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ นี่ครับ เป็นภาพที่งดงามมากเนาะ นี่ครับ เพิ่นก็เอาเงินมาให้คนไทยครับนะครับ ต่อปีปีละหลายแสนล้านบาทนะครับนี่ครับ โอ้โหมาซื้อน้ำครับ มาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงครับ โอ้โหมาซื้อลูกชิ้นครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นพวกแจกันครับเป็นพวกถ้วยซ้ำเป็นพวกถ้วยกาแฟครับนี่ครับ ร้านฟ้าเซรามิกครับ ร้านนี้ก็ขายดีมากครับร้านฟ้าเซรามิกครับพี่น้อง แต่โซนนี้ล้นหลามพี่น้องครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เต็มครับพี่น้องนี่ครับป๊าด เยอะจริงๆครับนี่ครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับพี่น้องมาซื้อพวกของกินครับพวกปลาหมึกย่างครับพวกไก่ทอดครับ มาซื้อน้ำผลไม้มาซื้อน้ำมะพร้าวครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวนี่ครับ ซื้อแล้วเพิ่นก็จะกินแบบชิลๆเนาะนี่ครับ เดินกินแบบชิลๆครับนี่ครับ โอ้โห ร้านน้ำแตงโมน้ำมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอม ไอศกรีมมะพร้าวครับพี่น้องนี่ครับป๊าดนี่ครับ มามุมนี้เยอะจริงๆครับพี่น้องฮอดปูนครับโอ้โหนี่ครับ มุมนี้เสียงดังจริงๆครับ <laughs> คือจริงๆมุมนี้ครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห มาซื้อน้ำส้มครับน้ำแตงโมปั้นครับพี่น้องครับมาซื้อลูกชิ้นไส้กรอกครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ ว้าวนี่ครับ มาแล้วเพิ่นก็ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง นี่ครับ เยอะจริงๆครับ ร้องเพลงอีกแล้วพี่น้องร้องเพลงฝรั่งอีกแล้วครับ ร้องเพลงเสียงดังมากครับ เรื่องเสียงเพลงนี้กลัวมากพี่น้อง เป็นเรื่องที่ชาวยูทูบเบอร์กลัวมากครับ ว้าวนี่ครับ <laughs> มาซื้อทรงสางเซอร์สางครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นหนุ่มฝรั่งครับ วันนี้ยังไม่เห็น FC อาร์เซนอลเนาะ วันนี้ไม่เห็น FC อาร์เซนอลเลยครับวันนี้ จะเห็นไหมเนาะครับ <laughs> มาเป็นหนูน้อย เป็นหนูน้อยฝรั่งครับ <laughs> บ่าวนัดมาเข้าก่อนเนาะก็ซื้อเสื้อยืดครับ ด้านซ้ายมือนี่ครับพี่น้อง ร้านซ้ายมือนี่ครับ แหม มาเจอ FC ลิเวอร์พูล วันนี้ไม่เจออาร์เซนอลเลยครับ
Welcome foot massage.
เพลงเสียงดังมากครับพี่น้อง ก็ต้องรีบเดินหนีเนาะเสียงเพลงนี่ครับ คลิปนี้ก็ขอเอาเพลงมาประกอบเด้อครับ ว้าว นี่ครับพี่น้อง เต็มครับ เยอะจริง ๆ ครับ นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โฮ นี่ครับ ป๊าด ด้านนี้เยอะจริง ๆ พี่น้องนี่ครับ โอ้โฮ นี่ครับ ด้านนี้เข้าวิกจตุจักรครับ เต็มครับ วิกจตุจักรครับ อื้อฮือ นี่ครับ ป๊าดที่โธ่นี่ครับพี่น้อง หลายเพิงเด้อครับ นี่ครับ โอ้โฮ นี่ครับ
ไปก่อนได้ไหม
โอ้โฮ ที่เห็นนี่คือชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ครับ โอ้โฮ นี่ครับ อื้อฮือ แบบนี้ถึงแน่นอนพี่น้อง 8 ล้านคนนะครับ ขอฟันธงครับ ถึงแน่นอนครับ 8 ล้านคนครับ เป็นสาวฝรั่งครับ <laughs> อื้อฮือ นี่ครับ บางคนก็มาย่างกินน้ำแบบชิลๆเนาะพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เยอะจริง ๆ ครับ ว้าว พี่น้อง ด้านนี้ก็เต็มครับ นี่ครับ โอ้โฮ นี่ครับ อื้อฮือ ด้านนี้ก็เยอะจริงๆพี่น้องฮอดพู้นครับนี่ครับ เฮาย่างรอบหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง มาโซนนี้ก็เป็นร้านอาหารครับด้านขวามือครับ เป็นร้านอาหารที่ชาวต่างชาติชอบมานั่งมากครับด้านขวามือเป็นร้านอาหารนะครับ โอ้โฮนี่ครับแต่เพลงเสียงดังมากครับพี่น้อง เพลงดังมากครับ คลิปนี้ก็ขอเอาเพลงมาประกอบนะครับ อื้อฮือ เยอะจริงๆ วันนี้คือวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2567นะพี่น้อง แต่คลิปนี้ก็ขอลงวันพรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้ขอลงวันจันทร์นะครับ เพราะว่าต้องเอาไปตัดต่อเนาะ อื้อฮือ ป๊าดนี่พี่น้อง เยอะจริงๆครับ อื้อฮือนี่ครับ เยอะจริงๆครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นแรงเจอแรงใจในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำบายดีเด้อสวัสดีครับ โอ้โฮ ด้านนี้เยอะจริงๆพี่น้องเบิ่งนะครับป๊าดนี่ครับ ด้านนี้มืดฟ้ามัวดินครับโอ้โฮ